สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peggie Kitcat วันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นกับ FC นั่นเอง ก็คือน้องเขาชื่อซีเบลนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวไปเล่นกับน้องซีเบลกัน ก็เดี๋ยวเราอย่างแรกเราจะมาสร้างบ้านให้น้องเขาก่อนเลยนะคะ ทุกคน ก็ขอบคุณมากๆเลยนะที่ติดตามช่องพี่นะ โอเค งั้นเราก็ไปเล่นเริ่มเล่นกันได้เลยหลังจากที่เราไม่ได้ถ่ายคลิปนั้น ตอนแรกวันนี้เอาจริงๆ ตอนแรกเราว่าจะถ่ายคลิปแบบ รีวิวแบบลูบิกหรือว่าของอะไรอย่างนั้นแป๊บนึงนะ เดี๋ยวโอเคเราถ่ายแล้ว โอเค โอเค ไปกันไปกัน มาเร็วมาเร็วพี่ถ่ายแล้ว เดี๋ยวรูมให้ เข้ามาเข้ามาเร็ว เอ๊ะ เดี๋ยวกัน โอ้ย ไม่ได้จะกดอุ้มกดผิด เอามามามาเดี๋ยวกัน ใครเนี่ย เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันนะ ซีว่ากดผิดขอโทษที โอเค สวัสดีค่ะทุกคน โอเค ไอ้ไม่ได้จะกดอุ้มกดผิด เอามาไป จะกด roommate ให้เดี๋ยวก่อนกดผิด แล้วนี่ใครนี่ เอาใหม่ roommate โอเค หนูเป็นใครคะ หนูเป็นใคร หนูเดี๋ยวก่อนค่ะ หนูเป็นใคร แบนดีไหม เคยแบนก็ได้ หลังจากที่เราไม่รู้จักเขาเราก็แบนเขาออกไป <laughs> โอเค งั้นเรามาเล่นกัน ไปดูกันว่าเราจะทำอะไร นั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแบบโอเค เอ้า กดผิดน้องพี่ขอโทษ มันชอบเป็นอย่างเงี้ยกลับมาก่อน กลับมากลับมาก่อนพี่กดผิด จะกดอุ้มแล้วหลังจากนั้นก็กดผิด เดี๋ยวน้อง น้องกลับมาพี่กดผิดขอโทษ แล้วคือตอนนี้น้องก็คือหายไปเลย คือตอนนี้น้องจะแวบมาบ้านหรือเปล่าแล้วก็ไม่รู้นะเนี่ยเดี๋ยวกัน หลังจากนั้นเราจะเพิ่ม speed ให้เป็น35นะคะ โอเค สงสัยน้องคงไปรอที่นู่นแล้วแหละมั้ง เอ้ยเดี๋ยวน้องกลับมาแล้วน้องกลับมาแล้วขอโทษทีพี่กดผิด เอาใหม่ unban แล้วพี่จะ roommate ให้อีกที พี่จะกดอุ้มเมื่อกี้แล้วมันก็ไปกดผิดเอามา เคยไปแล้วแล้วเดี๋ยวเราไปดูที่มันอัปเดตใหม่กันเถอะทุกคน หลังคือตอนแรกเราเคยรีวิวให้แล้วใช่ปะว่ามันมีแบบแผงยาที่แบบอัพแบบเขาเพิ่งเอามาใช่ปะอันนี้เรารีวิวไปแล้ว เดี๋ยวเราไปรีวิวที่นึง โอเค น้องถามว่าไปไหนเดี๋ยวเราจะตอบเขาไปเดี๋ยวกัน ไปหลุด มันชอบหลุดเดี๋ยวนะ โอเค โอเค ไปดูที่ที่อัปเกรดใหม่ โอเค ไปกัน หลังจากนั้นนะคะ เราเดี๋ยวก่อนนี่ไงทุกคนเราจำได้แล้ว อันนี้นะคะ ทุกคนอุ้ย ลื่นไปนิดนึง เอาไหม โอเค หลังจากนั้นนะคะ อันนี้จะเป็น ร้านอาหารนะคะ ทุกคนก็คือเดี๋ยวไปดูกันว่าน้องเขาก็คือจะมาเป็นแคชเชียร์ให้เรานะเอาตังค์ออกมาเลยนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าขี้โกงนะคะ โอเค แล้วก็เอาตังค์ออกมา ก็คือตอนนี้น้องก็กลายเป็นแคชเชียร์ไปแล้วนะ ก็คืออันนี้จะเป็นร้านข้างในเอารับอะไรดีคะ โอเค ฉันแค่จะมารีวิวร้านค่ะ ไม่ได้จะรับอะไร รับน้องกลับบ้าน <laughs> โอเค สเต็กแล้วกันเนาะ เอ้ย สเต็กที่หนึ่งค่ะ โอเคค่ะ เราจะ roleplay ไปก่อนนะเดี๋ยวเรานั่งเดี๋ยวเรารีวิวร้านเลยแล้วกันเนาะทุกคน อันนี้จะเป็นพวกแบบไฟนะได้แล้วเหรอ อันนี้มันแพนเค้กไม่ใช่เหรอคะ ดิฉันสั่งสเต็กแต่คุณให้แพนเค้ก โอเค งั้นตามนั้นไม่เป็นไรค่ะทุกคน เราไม่ได้แบบอยู่นานขนาดนั้นนะคะ ทุกคนก็เลย โอเคค่ะ ฉันเอาเงินให้คุณนะคะ คุณรับไปเนาะค่ะ โอเค โอ้อร่อยมากเลยค่ะ ไม่ได้ลิ้มรสเลย โอเค อร่อยมากค่ะ อร่อยมาก roleplay ในการกินก็คือ1 บาทค่ะ โอเคค่ะ คุณคือดิฉันจ่ายไปแล้วนะคะ เราจ่ายไปประมาณกี่ใบเนี่ย <laughs> ดูจากเงินแล้วแบบ โอ้โห แบบอย่างเยอะอะ <laughs> โอเค1 บาท ก็1 บาท โอเค เรากินเสร็จแล้วเนาะไปรีวิวกันต่อเนาะ อันนี้จะเป็นที่ทำอาหารนะคะ ทุกคน แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบชื่อแบบเมนูนะคะ ข้างบน เดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันต่อเลยนะไปซีเบลไปกัน ซีเบลซีเบลไม่พี่อุ้มกันอ๋อลืมไปมันมีกดได้เนาะโอเคงั้นเรารีวิวต่อ ก็คืออันนี้จะเป็นถ้าสมมุติเราเปลี่ยนเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบ งานจัดงานวันเกิดอะไรเงี้ยตรงนี้ที่คือที่เปลี่ยน แต่เราต้องรออีก1 นาทีเลยนะคะ ทุกคนกว่าเราจะกลับมาเปลี่ยนได้อีกทีก็อันนี้จะเป็นวันเกิดเนาะก็คือเราเอาแบบของขวัญอะไรอย่างนี้ได้เนาะ ประมาณนี้เดี๋ยวเรารออีกนาทีนึงนะคะ เราแบบว่าเราไม่อยากเราขี้เกียจรอนะเราไปที่อื่นกันก่อนเลยเนาะ โอเคอาจจะซีเบลดูถ้าจะไม่อยากไปเดี๋ยวเรานั่งรอกับซีเบลก่อน โอเค หลังจากนั้นก็คือ สมมุติว่าเราวันนี้วันเกิดเรานะ ก็คือเราวันนี้วันเกิดเราแต่ความจริงๆไม่ใช่นะคะ ทุกคน <laughs> วันนี้เราไม่ได้วันเกิดเรานั่นเองนะคะ ทุกคนโอเค วีเขาให้ของขวัญเราด้วยอะโอเคขอบคุณค่ะ วันได้สีแดงเหมือนกับข้างบนโต๊ะเลยโอเค ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวกดออกก่อน โอ้แล้วก็มีการตบมือโอเคเย่แล้วเราก็เต้นโชว์เลยค่ะ เต้นเลยค่ะ โอเคแล้วก็เต้นโชว์ค่ะ เต้นเต้นเลยเต้นเลยเดี๋ยวติดเก้าอี้ เต้นเลยครับ เต้นอ่ะ หลังจากนั้นก็คืออาการหนักกลับบ้านไม่ได้เพราะว่าเมานะคะ ไม่ใช่นะคะทุกคนโอเคแล้วเราก็อุ้ยเดี๋ยวก่อน ท่าเดียวกับเขาปะเนี่ยไม่น่าใช่เนาะ ไม่เมื่อกี้ท่าเดียวกับเขาแต่จังหวะไม่ได้เดียวกับเขานะหมายถึง <laughs> คือน้องเป็นอะไรอะน้องคลานโต๊ะเหรอน้องตกเก้าอี้หรือเปล่า มาท่านี้เลยเอาเหมือนกันนี่กูใจตรงกันนะเนี่ยไปกันไป เราต้องไปแล้วครับเราต้องไปแล้วไปกันเร็วไปกันเร็ว น้องหยุดเต้นก่อนมันอุ้มไม่ได้หรือเปล่าเอออุ้มได้นะเอาไปอุ้มไปตอนนี้เต้นเลยแล้วกันไป เราก็จำไม่ค่อยได้มันมีอัปเกรดที่ไหนบ้างนะแต่ว่าเราจำได้ว่ามันอยู่แถวๆนี้ปะ หรืออีกฝั่งนึงนี่แหละสักอย่างน่าจะอีกฝั่งเนาะ แต่เดี๋ยวเรารออีกสักนาทีนึงนี่ก็1 นาทีแล้วปะ <laughs> หลังจากที่พูดมากไปนานนะคะทุกคนเราเคยรีวิวความลับในสระว่ายน้ำแล้วตั้งแต่ตอนนั้นที่เราแต่งตัวอย่างน่าเกลียดถ่ายคลิปเสร็จอย่างนั้นโอ้โหยังไม่เสร็จเลยค่ะขอโทษนะคะ หลังจากที่เราแบบมันผ่านไป7 นาทีแล้วอะแบบงงๆยังครับโอเคไปกันต่อเลย ทุกที่เราถ่ายนี่คือแบบไม่ได้ดูเวลาเลยนะเนี่ยแบบไปครึ่งชั่วโมงได้นะเนี่ยแบบ <laughs> ถึงว่าเด็กคลิปแบบลงซะนานเลยกว่าจะลงได้โอเคไปกันต่อ โอเคนะคะทุกคนอันนี้จะเป็นร้าน อะไรอะไปดูหน้าร้าน ไปซ่อนแอบกันไหมครับเดี๋ยวไว้คลิปหน้านะขอโทษทีนะ โอเค เดี๋ยวก่อน ขอโทษนะ โอเคค่ะทุกคนโอ้ก็คือน้องเขาเปลี่ยนฉากแล้วนะคะทุกคน ก็คือเดี๋ยวเรานะคะก็แบบดูไปโอ้น้องน้องอย่าปิดไฟเดี๋ยวเราไม่ได้มาทำคลิปล่าท้าผีนะ <laughs> อ๋อเดี๋ยวทำไมเมื่อกี้เหมือนประตูมันยังไม่ปิดนี่นะ อ๋อนี่เป็นร้านปืนป่ะเออเหมือนละเดี๋ยวก่อนนะอ๋อโอเคงั้นเป็นร้านปืนแหละเนาะโอ้อย่ายิงพี่นะพี่ยอมแล้วพี่ยอมแล้ว ถ้ายอมคือท่าไหนนะเดี๋ยวก่อน โอเคเรายอมแล้วยอมยอมแล้วยอมแล้วโอเคไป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 กันต่อเลยอ่ะน้องน้องขี่ของน้องอ่ะไปตามพี่มาเร็ว นี่จะอ๋ออันนี้มีสองฝั่งนะทุกคนงั้นเอาตรงนี้ก่อนก็ได้เนาะอันนี้จะเป็นร้านอาหารนะทุกคนเนี่ยตรงนี้ก็จะมีที่เปลี่ยนเหมือนเดิมสมมุติเราไม่อยากให้มันเป็นร้านอาหารแล้วเราอยากลองเนี่ย อันนี้คืออะไรอะ โอ้ อันนี้คืออะไรอะ ที่ซื้อรถเหรอที่ทำประกันรถเหรอ โอ้น้องน้องขึ้นไปขับรถเรียบร้อยนะ <laughs> โอเคความจริงรถนี้มันก็มีอยู่ในพรีเมียมป่ะใช่ป่ะ โอเคงั้นเราก็ขับรถเท่ๆเลย โอ้ยอันนี้ขึ้นไปไม่ได้ป่ะ เออมันไม่ได้อะตรงนี้ไม่ได้นะคะทุกคนอันนี้จะเป็นที่คุยประกันหรือเปล่าเออแบบเวลาเรารถชนหรืออะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นที่คุยที่หนึ่งนะ โอเคซีเบลซีเบลไม่ต้องคุยนะคะมันไม่มีใครให้คุยงั้นเราไปกันต่อเลย โอเคซีเบลไป คือแบบเมื่อกี้มันกดแบบรัวเฉยเลยอะแบบจะกดอุ้มแบบจะเลือกท่าอุ้มใช่ป่ะแต่ว่าหลังจากนั้นมันก็กดเองของมันอะแบบ โอเค ข้อเสียของการเล่นในโทรศัพท์ก็คือไม่ชินเลยอะแบบเดี๋ยวกัน ชนทีก็จะกระโดดอย่างเงี้ยคนที่บอก อันนี้เป็นที่ซักผ้า พี่เติมแล้วโอ้โหไม่ตอนนี้ไม่ได้เติมนะคะพี่โมจิจอยมานะคะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้เติมนะคะ พี่เติมแค่พรีเมียมอะ เดี๋ยวก่อนนะ พรีเมียมสะกดเนี้ย สะกดผิดอะเดี๋ยวกันนะพรีเมียมพรีเมียมแปลว่าอะไร เขาคงเข้าใจอะเนาะ น่าจะคือเราไม่ถนัดพิมพ์โอเคเขาน่าจะพยักหน้าป่ะเมื่อกี้หรือว่าอะไรไม่รู้ เอ้ย ไม่ได้จะเป็น คุณโทรศัพท์คุณโทรศัพท์แบบ ซีเบลอยู่ไหมตอนนี้ซีเบลอยู่ไหม พี่เติม บ้าน7ไหมคะบ้าน7ไหน คืออะไรอะบ้าน7อันนี้มันบ้าน17นะไม่ใช่บ้าน7บ้าน7คือ ดีค่าน้องๆคืออะไรโอ้พี่โมจิมาถ่ายคลิปอะไรตอนนี้นี่ หรือเปล่า เดี๋ยวถามอยากรู้ตรงๆว่าพี่โมจิอยากคือเรารู้ว่าพี่โมจิเปิดทำ YouTube เหมือนกันนะคะทุกคน เดี๋ยวดูนะเราลองถามซีเบลดูว่ารู้จักพี่โมจิไหม อยากรู้พี่โมจิจะมีปฏิกิริยาตอบกลับอย่างไรบ้าง คือตอนนี้เน็ตแหลกเดี๋ยวก่อนเอา น้องยืนข้างเราเลยโอเค คืออะไร พี่เติมบ้าน VIP ไหมคะบ้าน7อ๋อเข้าใจแล้วอ๋อเขาหมายถึงเพนเฮาว่าไม่ได้เติม แป๊บนึงนะเราต้องคุยกับพี่โมจิก่อนที่เขาจะ unfriend เรานะคะเรากลัวว่าแบบคือแบบบางทีเรามีปัญหากับแบบคนอื่นอะแบบสมมุติเราคุยกับคนนี้อยู่แล้วเราแบบพิมพ์ไม่ทันอย่างเงี้ยแล้วเขาแบบเขาคิดว่าเราจะเมินเขาอะแล้วแบบ ไหนแล้วก็รีวิวจบแล้วเนาะแล้วก็ ไหนๆแล้วก็จบคลิปเลยก็แล้วกันนะคะทุกคน โอเคมายืนกันตรงนี้เลยเดี๋ยวเรามาปิดคลิปด้วยกันไป โอเคไป เดี๋ยวค่อยไปคุยกับพี่โมจิทีเดียวแล้วเขาหายไปแล้ว พี่ เดี๋ยวกัน นี่พี่โมจิอันเนี้ยเอาจริง คุณอย่ายืนบังกล้องค่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาเต้นกันเลยนะ โอเคจบคลิปมาเร็ว มายืนด้วยกันก่อน มาเร็วมาเร็ว ยืนด้วยกันก่อนซีเบลซีเบลมายืน โอเค ไปดูคลิปก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้ลงยังไม่ได้ลงยังไม่ได้จบเลย เดี๋ยวมานี่ก่อนยังไม่ได้จบ คุณแชทคุณแชท ยังไม่ได้ลง โอ้ย คุณแชท คุณไปกดอะไรกันแน่ เดี๋ยวก่อน ทุกคนคือตอนนี้เรามีปัญหากับแชทนะคะทุกคน เอาใหม่ please สิ please โอ้ย เดี๋ยวซีเบลพี่ขอโทษรอนานเลยเดี๋ยวก่อน โอเค เออพี่ยังไม่ได้ อ้าว โอ้โห ออกไปคนนี้ใครนี้ เดี๋ยว แล้วคือมีคนเข้าไปในบ้านเราป่ะเมื่อกี้ โอเค งั้นจบคลิปกันเลยแล้วกัน สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแค่นี้ บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย